หน้าบูดหลาย อันนี้น้องยิ้มหรือยังนะ
เอ้ย
ฮะ
ธรรมศาสตร์ตลอด
ธรรมศาสตร์ตลอดเหรอ
อ่า
เอาบางแงะ
เอาบางเยาะ
เอาบางเยาะ
ไม่เท่าเอามังหุงให้กับบังแย่
ใส่บางเยาะบ่บางแงะ น้ำมวก ลูกซีนขายตำขายหยังอยู่เมืองนอง
หัวบ่มีเหตุผลเหมือนนี้
ไป สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็บ่มีหยังหลายได้บัดนี้เนาะสิได้เกียมเครื่องของเพื่อสิไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินได้บัดนี้เนาะ มา
ก็ให้ล้างไพ่ให้
ให้ล้างก็ได้นะ ให้ก็ล้างก็ได้เอาก็ล้างเป็นมือกล้องให้น้องสาวเพิ่นแน่ สิให้สองสาว เนาะ
ไป
สาวตะโอ้ยกับสาว
ไว้ใส่
สาวบูบรวนเมืองนองบ่แม่นสาว เซโปน
เมืองนอกกับเซโปน
เซโปน เฮ็ดปันอยู่สู้ปันกิน อันนั้นบ่ อันนั้นเฮาสิเอาไปแจกตามทางนำ อันนี้มาฝากน้องนำตัวใดจะเอาตัวใดให้น้องนี่น้องเลือกเอาเอาธงใดเนาะ ฮะ ตัวใดก็ได้บ่ให้เจ้าเลือกเอา
เลือกเลือกเบิ่งเอง
อย่าหน้าบูดหลาย อันนี้น้องยิ้มหรือยังนะ <laughs> ไปเอาขึ้นไปนั่นแหละ
ไป เอาเลือกเอาก็ได้
เดี๋ยวเอาธงหนึง เอาเลยตัวเจ้ามักตัวเจ้าเสพนะนั่นแหละโอเคจับเอาไปเลย
นี่ก็ได้
ไปเฮ็ดกินก่อน ว่าฝีมือผ่านไปหลายเดือน
รายเดือน
สิคือเก่าบ่
ทดสอบว่ารสชาติมันสิคือเก่าบ่
สิแซ่บคือเก่าบ่ สิอร่อยคือเก่าบ่โอ้ได้ซานใหม่หน่อยเนาะ ขออนุญาตเด้อขึ้นบ่ถึกทาง
ไฟมันก็ต้องอยู่มุมเดียวกัน
โอเค อยู่นี่เลยบ่
เฮ็ดอยู่นี่บ่
เอาได้ล่างอยู่นี่ได้ โอเค มาสองสาว บ้านป่าว่าตัวโล่งเลยเนาะวันนี้เนาะ เข้าหมดแล้วบ่นี่ฮะ โอ้หมดแล้วเข้าเนาะ เข้าแยะแล้วบ่ได้เดินทางมา 3-4 เดือน เนาะคือว่าหมดเลยมันนี่โล่งเลยพุ่นแหละบัดเพิ่นหูเข้าพุ่นแหละจังสิอัน นั้นอีก
ชื่อมีซองคมอยู่
ไผมีสองคมจะเอามาแล้ว
นี่
สองคมสามคม โอ้หมงหุ่งนี่เนาะ เจ้ากระปุกหมงหุ่งอยู่ป่ะนางน้อย บ่ได้ปลูกเลย มาแล้ว บ่ได้ปลูกเนาะ หาผักมาปลูกเป็นได้สวนนะงามอยู่บ่สวนผักเจ้า บ่ได้เฮ็ดเลย สวนตุเก้าได้ขึ้นอยู่บ่ ตายมาแล้ว ตายมาแล้วบ่ <laughs> ผักตายมาแล้วคนว่า <laughs> ไม่ตายบ่ยังคือเก่า มันสิไข้ขึ้นอยู่ติ หมดแล้ว โอ้ขึ้นบ่ทันเนาะ <laughs> กินหมดพี่น้อย มันขึ้นบ่ทันเพิ่นว่า หนาวเพิ่นบ่ได้ไปเวียกบ่ได้ไปงานมื้อนี้ไสมีสองคมเรามาอยู่บ่ คมสองสองคมสามคมแบ่งกันเฮ็ดก็ได้ ผู้หนึ่งปอกมังหุ่ง ผู้หนึ่ง คั่วปลา
ปองแต่ปองอยู่นี่เลยบ่น้อย
ตอกใส่กระซ้ำเด้ นั่นล่ะ
เดี๋ยวไปต่อบ่
ฮะ ไปใช้ต่อ อยู่นี่แหละมีแต่ บัดออกเมื่อพ้น เลาะบัดออกเมื่อจังเลาะถ่ายคลิปเลาะเมื่อ
คือบ่เข้า
มีนะบ่ เออมันอันนั้นมันยังบ่ทันถือบ่อนคมมันน่ะเด้
เอา ค่อยสิปอกบ่เป็น
ตำมะละกอมานี่ กินตำมะละกอฝีมือน้องดี
ให้
ให้น้องดีมาน้องน้อย
ให้น้องน้อย
น้องน้อยป่ะ น้อยตำเนาะ
อือฮึ
คือสิแซ่บเนาะน้องน้อยตำเนาะ น้องดีก็แซ่บคือกันเนาะ แต่ในว่าย่องแต่น้องน้อยพอแห้งแล้ว
ไอ้ตุ๊กเคยกินและเด้
แซ่บแซ่บแซ่บ
อุ้ยอิหยังก็
มีบ่
โอ้ย
ปลา
นั่งก็ได้
ล่างมานั่งนี่ก็ได้ ถือว่าขี่มาถือว่าจากหนาวๆเนาะ คือยามหนาวนี่แหละ
เริ่มฮ้อนแล้ว
ยามหนาวกว่านี้ ปลาตัว หนาวนี่ลมแล้วเบิ่งแถวนี้ เนาะ
คือสิเย็นกว่าหนาวบ่
ปลาเนี่ยปลายังเป็นบ่แต่เจ้าซื้อน่ะ
ปลาเป็น
เออกูจะว่าตาปลาตายละ ปลาแช่แข็งนี่บ่จะคัก
บ่
เออ
ขนาดนี้คักเลย
เออนี่คักแล้ว
อันนี้คักเลย
แซ่บแล้ว กินฝีมือฮะ
อันนี้ก็ ย่างไปใส่
เออต้มต้มต้ม
ต้มปะ
ต้ม แล้วว่าย่างหรือต้ม
อ๋อ
เจ้าว่าเฮ็ดอะไรกำลัง เจ้าว่าเฮ็ดอะไร ต้มส้นน้ำบ่หรือว่าปิ้ง
แล้วแต่
ปิ้งกินกับตำบักหุ่ง
ปิ้งบ่
ปิ้งแซ่บ
ปิ้งแซ่บแต่ว่ามันดน
ไฟมันสิบ่ได้บ่ไฟ
ไฟมันบ่ได้
ฟืนเด้
เออ
บ่ได้
มันทานมัน
ต้มนั่นแหละ
ต้มมันก็ได้
เฮ็ดคือเจ้าเฮ็ดตอนทมิตที่ให้มาเจอเจ้านั่นแหละ เฮ็ดแซ่บๆเด้อ
แซ่บบ่กิน
ฮะ
ฮะบ่แซ่บบ่กิน
โอ้ก็กินแล้วว่า
บ่แซ่บบ่ กิน
<laughs> มีดักอีกแล้วเดี๋ยวนี้เลยโอ
ลาบครับเนาะ
้ ลาบบ่อยากลาบบ่
อ๋อ
ลาบแล้วคันอยากลาบกะ
เฮ็ดแล้วแหละอยากกินอะไรก็เฮ็ดโลด
ให้ลูกเจ้าลาบบ่
อ๋อ
เอ้าคันอยากลาบก็ลาบ
เอาอยากลาบก็ลาบนะกินนะ
ปลานี่มันมักกิน
ซอย
ซอยซอยจ้ำ
โอ้มื้อหน้าอีกคันซอยแนวนั้นเสีย บ่สิเฮ็ดมื้อนี้เลยบ่เฮ็ดบ่
บ่
บ่เฮ็ดบ่ มื้อหน้าอีกเดี๋ยวสิซื้อมา2 โล เฮ็ดซอยจ้ำก็แซ่บคือกันข้อยก็มักคือกัน
ตามเจ้าจะกินไม่ได้ก็เฮ็ดนะ
ได้ได้ได้ เดี๋ยวจัดไปเลยมื้อนี้เนาะ
สิบ่รอดเลย
กินลาบกับม่วนผู้เดียว
เนาะ
คนกิน
มันต้องหลายคนเด้ มา
เอา
เออพูดจะไปท่ายทางนั้นน้อง
อ้าวครัวปลาปะนี่ มุมเก้าเจเก้าเนาะ โอ้
เออผักกูด
โอ้ย ผักกูด
ยังเป็น
มันยังเป็นอยู่ อ้าว ได้มาเห็นวิถีชีวิตเจ้าเก่าเจ้าเดิม ของสาวบ้านป่าคือเก่าพี่น้อง น้องสาวกำลัง อ้าวโห ลืมเห็นลืมเห็น
เป็นหยัง
ลืมเห็นผมไปย้อมผมไหมบ่ ไปย้อมทางใด ย้อมเอง โอ้คิดว่าไปย้อมอยู่ในเมืองบ่แม่น อ๋อผมพี่น้องลืมเห็นน้องสาวมาเฮ็ดสีผมใหม่ เนาะใส่ไล่กว่าเดิมเข้ากับหน้าตาเลยพี่น้องสีหยังอันนี้เขาเอิ้นสีหยัง
สีแดง
สีแดงบ่ มันก็บ่ได้แดงปานใดนะหรือว่าแต่ก่อนมันแดงบ่เดี๋ยวนี้บ่แดงบ่
แต่ก่อนมันอยากได้ดำ
อยากได้ดำ แต่ว่าเป็นสีแดง <laughs> อยากได้สีดำแต่ว่าออกมาเป็นสีแดงพี่น้องเอ้ย ย้อมเองเลยเพิ่นว่าเนาะ โอ้ย้อมเองก็เป็นแล้วพี่น้องเอ้ย ถือว่ากลับมาสุดนี้ยังเป็นธรรมชาติคือเก่าพี่น้องเนาะ หน้าตาเพิ่นก็ธรรมชาติธรรมชาติ
ธรรมชาติ
ฮะ
ธรรมชาติตลอด
ธรรมชาติตลอดว่ะ
บ่คิดว่าฟัน
ฮะ
บ่เห็นว่าฟันทุกคนในมือ
ไปสิเป็นอันนั้นเจ้าก็ ยังคงทำความเป็นธรรมชาติคือเก่านั่นแหละ ยังแบบสาวบ้านป่าคือเก่าพี่น้อง คิดว่าบ่ได้มาหาแต่โดนแล้วสิเว้าเก่งเก่งขึ้น เว้าเก่งเว้าดังขึ้นกว่าเก่า แต่ยังค่อยคือเก่าเนาะ
โดย
<laughs> ยังค่อยคือเก่าพี่น้อง โอ้ เมืองแมวเพิ่นมันก็นอนก็ลักอยู่ว่ะ ได้ลูกอยู่บ่แมวน่ะ บ่ได้เลย มันคือบ่ได้
เอาเป็นผู้หญิง
<laughs> ตัวเทิกว่ะ พุ่นว่ะหำอุ่นต้นอยู่นี่ว่าสิได้ลูกมันก็บ่ได้แล้วเนาะ แมวเทิกพี่น้องแมวเจ้าจักตัวจะเลี้ยงหน่อย
หนึ่งโต
หนึ่งตัวนี้ โอ้คือไปเห็นอีกตัวหนึ่งบ่แม่
ตัวนึง บ่เห็นแล้วต้องไปใส่โดนแล้ว
ดนละ โอ้ดนละบ่ได้เห็นเพิ่นว่านะ
มีคนลักมากินแน่
ว้ายไผสิไปลักแมวไปกินจักเทื่อ มีของผู้บ่าวกินแมวบ่แถวนี้
ผู้ชายก็มี
อยู่ไสก็มีเอาแล้ว บ่ได้ได้แบบนี้ได้ มีของผู้บ่าวกินแมวพี่น้องไอ้แถวนี้ แมวน้องสาวเพิ่นเลี้ยงตัวบักคักๆนี่ตัวบักงามๆอ้อๆน่ะ มีคนลักเอาไปกินเสย เนาะ สงสารมัน
ได้แล้วอันนี้ก็ได้
เอาไหน
ฟักเอาก็ได้
ฟักบ่ บ่ได้คูดบ่
แล้วแต่มักไปเลย
แนวไหนก็ได้อายมากหมด
ไอ้มัก
คะแนนน้องสาวเฮ็ดให้กินแซ่บหมด อ้าว เอาจัดการ สองไอ้น้อง
จัดการอยู่ไส
เราไปคั่วอยู่เนาะก่อนเราล้างเราอย่างก่อน
เอาท่าให้ก็ได้
โอเคทางนี้เด้ยำฟักเข้าไปโลด
หรือว่าสิขูดว่าจังได
ฟักก็ได้ยำก็ได้ขูดก็ได้เฮ็ดอะไรก็ได้ คะแนนมันได้ จัดการเลย เอียง มันยังอยู่ท่องน้ำออกแล้วก็อันนั้น <coughs> ไปทางใด
ไปเอาหน่อไม้
เอาหน่อไม้ โอ้เอาหน่อไม้เฮ็ดอะบังยะ ผู้
เฮ็ดบางอย่างแปลว่าหยังไอ้ตุ๊ก
เฮ็ดเอาไม้ส้ม อะบังยะ หน่อไม้ส้มอะบังยะ ทางเฮาได้สักหน่อไม้ส้มมาได้ได
อ่า
อะบังแยะ
อาบังเยาะ
อะบังเยาะเยาะละส้มทางนี้อะบังยะ
เออ
แตกต่างกันได้ แต่โอ้ยกับ
ส่วนเผ่าคือกันแต่แตกต่างกัน
แตกต่างกันแต่เขาเข้าใจกันอยู่
บ่เข้าใจเมื่อกี้นี้คำกี้นี้ยังถามไอ้ตุกนะ
อะบังยะให้ได้ อะบังยะบ่เข้าใจพี่น้อง มีดบ่เข้าบ่นะ บ่ได้ฝนซ้ำเนาะ ให้ล้างฝนให้ไหม
ไม่ยัง
ฝนพระ ให้เบาล้างฝนพระให้สัญญาณแห้งอยู่บ่อยู่บ้านเจ้านี่ โอ้สัญญาณแห้งพุ่นว่ะ โอ้สบายเนาะนี่มีท่อโตมาเลยบัดนี้ คักเนาะ
ไม่เท่าเอามังหุงให้กับบักเย้
อันนี้คนนั้นไม่เท่าป่ะ
อายุเพื่อนเลยบักกะหลาย
มองบูดเนาะ
เอาเบิดไอ้ตุก
โอ้อยู่สวนไม่เท่าแห้งบูด
ว่า
บ่เห็นบ่ ไปกินบ่วาดบ่ไหวมะฮุงหลาย
นั่นแหละ มันหลาย
หลายเกิน มะฮุงก็หลายมะฮุงมะฮุงสิอุ้ย อ๋อ ถือว่าบ่ได้มาดนนี่ ยังคือเก่าพี่น้อย ความสะอาดนี่น้องสาวคนนี้ เมียนมัดปัดกวดได้ ตำแซ่บๆเด้อเอาซื้อเฮาแต่มังนาวบ่มามังเล่นบ่ได้เอาบ่
อืม
เอามังนาวก็ได้แซ่บคือกัน
อยู่เพิ่นอายบ่มีมักเล่น มีบ่เลยอยู่เพิ่นอาย
บ่มีแล้วมังเล่นแถวนี้
บ่ได้ซื้อ
มีแต่มังนาวแหละ
มะนาวก็ได้ส้มคือกัน
ใส่เอาให้เบาล่างเพิ่นฝนพ้าให้ อันนี้คือบ่อนฝนพ้า เนาะ ฝนพ้าน้องสาวเพิ่น
ลองบาดมือเด้อ
แต่บางบาทได้เบาล่างว่านะมันเข้าแห้งเลยได้นั่นได้ โอ้เข้าอดีได้บัดนี้นะจวดบ่ เป็นไดบัดนี้เข้าบ่
ปลายมันเออ
นั่นดิโอ้นั่นนี่จังเอิ้นว่าพ้านี่ เปรี้ยแม่นบ่พ้านะ ฮะ เปรี้ยเนาะเปรี้ยบ่พ้า
ดูโกโฮ
ฮะ
ดูโกโฮไปสามเลย
<laughs> หูน้อยๆดังบิบิ ดังเบี้ยเบี้ย <laughs> เป็นไดสบายป่ะมีสายนี่โตเลยเนี่ย ฮะ บ่คือแต่ก่อนเนาะ แต่ก่อนตักน้ำเนาะแต่ก่อนไอ้มาถ่ายแต่ก่อนเนาะ ตักน้ำ อย่าไปตักน้ำคือเก่าอีกบ่ ฮะ
ตะกี้ต้องแบกมันเนาะ
<laughs> หรือว่าตัวนี้กับตัวนั้นตัวใดคัก บ่ ฮะ
ผักตัวนี้ผัก
คักตัวนี้เนาะ เบิ่งได้ให้บาดมือได้เฮ็ดดีๆเด้ เรียกเลย เสียงของเจ้าเด้ อาบังเนาะ หน่อไม้เพิ่นกินแต่ละเทื่อ พาไปเจอกันกับสาวตะโอ้ยซะบ่ เห็นอยู่บ่สาวตะโอ้ยอ้ายไปถ่ายนะ เห็นบ่ อยากไปเจอกันอยู่บ่อลิสเด้อยากไปหาอยู่บ่
ระวังอลิสกับซาโต้ยอันมักไปหากินกัน
ฮะ อาจจะเอามาร่วมตัวกันเอาบ่ มีเจ้าแล้วก็สาวโต้ยสามสาวแล้วก็น้องอลิสเอามาร่วมตัวกันเฮ็ดคอนเทนต์ เอาบ่ ตกแรงเนาะ ไอซิมาฮับแล้วก็ไป เอาน้องดีมาพร้อมเอาน้องดีเออสามสี่สาวห้าสาวเลย สามสี่ห้าหกสาว ประสันกันเนาะ ให้มันดังระเบิดระเบ้อเลยนะ เนาะ หกสาว มาเจอกัน
หลายตุกมีน้องสาวลาย
โอ้น้องสาวนางเอกหลายเด้ มารวมตัวกันหลายหลายเลย ตัวเจ้าผัวอีก
ฮะ ยังไงก็
เขาบอกยัง
อ้าว
ยัง
ว่าหยังก่อนสิ
ฝีมือการทำอาหารของสองสาวบ้านป่า
ระหว่างตำมังหุงกับ
เดี๋ยว
ต้มปลา
เดี๋ยวไอ้กับ
ตำหลวงพระบางและตำแบบน้องดี
ฮะ
ตำลงพระบาง
แม่นบ่
ตำแบบเจ้าตำแบบเส้นใหญ่ๆเป๊ะๆนะเด้
ใหญ่บ่นี่
บอดีแซ่บแบบนั้นแหละไอ้มัก บอดีตีได้บ่แซ่บตำลงพระบางมันนั่นแหละตำต้นเขาเอิ้นนะ
อืม
อ๋อ นี่ โอ้ยตำลุงพกบ้างมันก็อีกแบบนึง
โอ้ย
อิหยังโอ้ย มันมื่นดอกค่อยๆเด้อ
ระวังบาดมือเด้อ
ยังสนิทสำนานคือเก่า สาวบ้านป่านะ
มักเบิดแหละไอ้ตุจักมักแท้หรือบ่แท้ก็บ่ฮู้มักเบิด
มาหยัง มักหมดนะ
<laughs> เฮ็ดหยังก็มักเบิดเลย
มักหมดบ่ติ บ่ติจักอย่าง แซ่บหมด เคยกินแล้วเนาะฝีมือก็ได้แต่ละสาวไปแต่ละบ้านก็ว่าแซ่บก็ว่าแซ่บเนาะ ก็ว่าบ่แซ่บก็ว่าบ่แซ่บ อันนี้แซ่บอีหลีเด้ซั่นนะ ถือว่าดนๆเติบเด้พี่น้องเอ้ยเพื่อจะได้มาเจอสองสาวเพิ่นมา เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินช่วยกันกินมื้อนี้มีสองเมนูก็คือเมนูตำบักหุ่ง แล้วก็ปิ้งปลา บ่แม่นให้ต้มปลา
น้อง น้องดีก็บ่คิดซ้ำว่าสิได้มาเนาะไอ้
จะได้มาเนาะ
ไอ้ตุกอันทักหาก็เด้อ
เซอร์ไพรส์เลยเนาะ
เซอร์ไพรส์เลยแต่ทวิตก็ว่าสิได้ห่อออกให้ไปหูดข้าว
เซอร์ไพรส์ปุ๊บ จะสิไปหูดข้าวบ่ ป้าหูดข้าวเลยบ่เดี๋ยวนี้
ป้าหูดข้าวเลย
โอ้
โอ้ยโอกาสนี้มันบ่ได้มาตลอดเนาะเพราะว่าคันสิไปหาคนเดียวก็ย้านเนาะอันนี้
มันไกลเนาะ
มันไกล อันนี้อายชวนทันทีก็คิดฮอดน้องแน่
มาเลยเนาะ เอา FC ขอมาได้สะ
อืม
ว่าให้มาหา น้องน้อยใจแน่ว่ะ
พ่อติไอ้ตุกว่าลาย
หลายบ่
เอาอีก
โอ้ยกะ ซอยไว้โลดบัดอันนั้นแล้วก็
ใส่รถ
เรือแล้วก็เอาไว้ในตู้เย็นให้น้องตำกินน้องเพิ่นบ่มีหม้อหุงเด้คันปะเป็นหมากมันก็เหี่ยวคือเก่า แม่นบ่ อายว่าถึกบ่แช่ตู้เย็นไว้ก็ได้กรอบๆไว้ตำกินเนาะ
อย่าไปใส่ซองฟิตได้เห็นมันก็
เลือกแม่นบ่ <laughs> เอาแช่ช่องฟิตไปบ่ค่อยๆเด้อเฮ้ยโอ้ยไอ้เหนียงนำเด้
ต้มเป็นหัวเลยก็ได้
ทับลงเลย โอเค นั่นล่ะ ไปบ่บุญช่วงเมืองเฮือเมืองนองนั่น
แบบนี้ซอยลุงพะบาง
ไปบ่
ไปบ่
ไปจะให้ไปดีมาครับ
โอ้ย
ว้ายเลยทางนี้ <laughs> อ้ายนี่แหละสิมาฮับนำน่ะ ไปบุญช่วงเฮือเมืองนอง จักเดือนไหนเดือน12เขาว่า
เป็น12เหรอ
แม่นน่าจะ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมานั่นล่ะ
อืม บ่แน่บ่นอนนะ
แม่น บุญแข่งเฮือ เบิ่งทรงเฮือคนหลายหลายเด้ พี่น้องเอ้ย
มีอะไรกระส่วนอันนั้นอันสาวตะโอ้ยเลย
สวนสัตว์โอยมานำเนาะ
อืม
สาวบ้านตุ้มลี
อืม
เมืองตะโอย
บอกคือไอ้ดีอยู่แล้ว
ฮะ
ภาษาเรา
ภาษาตะโอยนะ
บ่คือ
บ่คือบ่
ไม่ดีเป็น
มันมีบางคำที่คือกันและบางคำก็คือกันก็แบบนี้แหละ
กับข้อเลยบอกจะบอก
บ่
กับ
ไปนิดนึงอีกเว้าไวๆเขาจะเว้ากัน
ว่าบอก
ไวเว้าไว
อันแหละว่าตะโอ้ยคือกันแต่ว่าสำเนียงมันบ่คือกัน
เนาะเขาจะเว้าไวเนาะ
ก็คืออัน
ไว้
ก็คือพ่อแม่เนาะเข้านั้นจังได๋ ไอ้หยังก็
อำเอ้ย
อำเอ้ยแต่ทางเฮาเปะปะเดมันบ่คือกันเห็นบ่ตะโอ้ยกับตะโอ้ยเออ
เบมปะ อันนั้นอ้ำ
อันนั้นมันจะออกแบบ
ฮะ
บ่เน้นคำทางนั้นทางนี้เราจะเน้นคำ
เน้นคำเนาะ
คือเปบะนี่เน้นคำทางนั้น
เปะปะ
เบ
อำเอ้ยแบบปล่อยไปเลย
อัมปะอ้ำเอ้ย
อำไอไอเอ้ยอำเอ้ย
จักแนวใดดีเนาะ อ้ำเอ้ยเอ้ยอ้ำแต่ละภาษาแต่ละโบนก็แตกต่างกัน นะเดี๋ยวจะพาไปรู้จักนั่นแหละอ้ำเอ้ยก็ได้ นี่แกงปลา สูตรสาว น้อยร้อยล้านเนาะนางเอก นางเอกคนสวย วันนี้เพิ่นสิเฮ็ดแกงปูแกงปลาสู่กินได้พี่น้องเอ้ย เดินทางมาหาเพิ่นนี่ โอ้สะอาดสะอ้างโอ้มีตั้งนั่งอีกวันนี้เนาะ มีตั้งมีครกนี่ยังบ่ทันได้เจาะเทื่อนี่ โอ้มีปิ้งซีนนี่ซีนนี่สังเด้นี่เนาะเป็นตาแซ่บแท้นี่ ซีนเนี่ยคือมัน ปิ้งซีน
ทำไม
โอ้อาบัง อาบังอาบังอาบัง เอ้าเปลี่ยนทิศแล้วบ่เฮือนครัวแต่ก่อนคือบ่แม่นอยู่ทางนี้ปะ
หนาวเริ่มหนาวแล้ว
โอ้ย้าย นาวแล้วย้ายมาอยู่ทางนี้ อันนี้เขาเอิ้นกระบังอีจัง บ่
โอ้โห
บ่ฮู้ เขาเจ้าใส่หยังซะ ใส่บางเหยาะบ่บางเนี้ย
บ่แม่น
น้ำมวก สระผมนะบ่ แม่นบ่
บ่แม่นภาษาอยู่
ฮะ กระบังซื่อๆซะบ่
อืม
โอ้ลมเปลี่ยนทิศมันหนาวเพิ่นว่า
หยัง
ก็เลยย้าย
โอ้ข้อยบ่รู้
เจ้าบ่ฮู้เว้าภาษาเจ้าเอิ้นว่าอิหยัง
หอม
พอแล้วดีเอ้ย เจ้าสิตำให้กินมันหมู่บ้านบ่ ฮะ
ไปขายบนจุงเฮือ
เจ้าอะไรบอกว่านั่น
เจ้าสิตำกินมันหมู่บ้านเลยบ่
ทำไปขายบนจุงเฮือเมืองนอง
บุญทรงเฮือเมืองนองบ่ไปตำขายเด้อเจ้าเด้อ
เออไปก็ตำขายกะ
ไอ้สิซื้อ
ไอ้ที่ซื้อ
ไอ้สิบ่แม่นไอ้สิโปรโมทคนซื้อ
หมดแล้ว เอาไอ้ตู้บอกว่าเอาไว้ผักเอาไว้ในตู้ว่าซั่น
ผักเอาไว้ในตู้ เอาบ่อาเซียนเฮ็ดอันนั้นให้แม่นแหละดีเอ้
เนี่ย
ย อายก็สิอันประมูลให้และร้านขายเครื่องนะเจ้าก็บ่ต้องไปบุญไปทานมีสั่งแหละขายเครื่องแล้วก็แล้วแหละ เนาะขายบ่ ไอ้เสี่ยวสายสาวตะโอ้ยสามสาวสาวอลิส
ได้ อืม
แล้วก็เอาเจ้าไป
อืม
แล้วก็เอานางดี แล้วก็ไปอันนั้นน่ะเด้
สิบ่วุ่นวายไปกันใหญ่บ่
ไปขายเครื่อง โอ้ต้นหายกำไรหดหมดเลยเนาะ <laughs> คันสามสาวเพิ่นไปอันนั้นนี่ ต้นหายกำไรหดหมดแล้วเนาะคันเอาไป ขายอัน ลูกซีนขายตำขายอิหยังอยู่เมืองนอง เขาจะเข้าซื้ออยู่บ่วะ
เห็นบ่ เห็นผู้บ่าวหล่อๆก็แจ้งให้เลย
ปาโตลุบอ้ายผู้ลงทุน